สาม
ได้ได้ได้อยู่
เสิร์ฟลูกไปแล้วอ่ะ
ใช่ ทดสอบแบบเสิร์ฟ ส่งวันนี้อ่ะ ส่งวันที่สี่เดือนหน้า เออไอ้กอล์ฟงาน สี่ทักษะอาจารย์เขาเลื่อน เลื่อนส่ง
สี่ทักษะสี่ทักษะ
ที่มันต้องส่งวันที่ยี่สิบห้า ที่เราทำไปไอ้ดอกสั่งเท้าหน้าเท้า
วิ อ๋อเอาเรื่องไปมาไหน
อีกหนึ่งอาทิตย์ค่อยส่ง
เชี่ยแปลว่าถ่ายใหม่ได้ดิ โอ้โหกูส่งไปแล้วอ่ะ
กูส่งไปแล้ว
อ๋อคงเห็นว่าเออเราไม่ได้ซ้อมกันเลยมั้ง แล้ววันนี้มาปะตอนเย็นนะ
ฮะ
ตอนเย็นมาปะ
มาไหน
เนี่ย
กูอยู่ยาว
เอายาวเลยเหรอ
เออยาวเลยกูถ่ายตรงนี้แหละ
ยาวจน จนวิ่ง
จบเจ็ดอี พี กู
เจ็ด อี พี